11 เทคนิคที่ทำให้ผู้ชายคิดว่า เขากำลังเลือกคุณ ทั้งที่จริงแล้วคุณต่างหากที่เป็นคนคุมเกม ในเกมความรักผู้หญิงหลายคนพยายามอย่างหนักเพื่อ เป็นคนที่ใช่ ให้ใครสักคนเลือก แต่มีผู้หญิงบางคน กลับดูไม่ต้องพยายามอะไรเลย ผู้ชายก็กลับหลงไหลคลั่งไคล้และทุ่มเทให้เหมือนถูกมนต์สะกด ทั้งที่จริงเธอต่างหากที่เป็นคนวางเกม รวมสุดยอดเทคนิคที่ซ่อนอยู่ในความนิ่ง ความน่าค้นหาและความมั่นใจของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เขาเลือกเธอ ทั้งที่ความจริงแล้วเธอคือคนที่คุมทุกอย่างไว้ในมือ ข้อที่ 1. เธอไม่ได้เข้าหา แต่เขารู้สึกว่าอยากเข้าไปใกล้เอง ผู้หญิงเลอค่ารู้วิธีสร้างบรรยากาศให้เขารู้สึกว่าตัวเอง เลือกที่จะเข้าหาทั้งที่จริงเธอเป็นคนวางจังหวะไว้หมดแล้ว ไม่ใช่การวิ่งไล่แต่เป็นการเชื้อเชิญอย่างสุขุม เมื่อคุณเจอเขาที่งานสัมมนาคุณก็แค่ยืนถือกาแฟมองกราฟสถิติแล้วถามตัวเองเบาๆว่าทำไมปีนี้ยอดมัน drop นะ แค่นั้นแหละผู้ชายคนนั้นที่คุณเล็งไว้จะเดินเข้ามาทักทันที นี่มันกาแฟหรือเวทมนต์ก็ไม่รู้ เหตุผลทางจิตวิทยา เมื่อผู้หญิงแสดง ความไม่ต้องการความไม่สนใจในตัวผู้ชาย ความจริงคือสนใจแหละแต่อ่อยแบบมีชั้นเชิง ซึ่งกระตุ้น instinct การล่าในตัวผู้ชายผู้ชายรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายค้นพบ ไม่ใช่ถูกขายของ เมื่อคนรู้สึกว่า เขาเป็นฝ่ายเลือก จะรู้สึกมีพลังและลงทุนมากขึ้น และยิ่งเป้าหมายหรือคุณไม่พยายามขายตัวเองก็ยิ่งดูมีคุณค่า 2. เธอพูดน้อย แต่ทุกคำมีพลัง ไม่ต้องพูดมากหรือพยายามสร้างความสนใจ เมื่อคุณเลือกคำพูดอย่างมีน้ำหนัก พูดแค่บางจังหวะที่เขาจำได้ไม่ลืม คุณคือความสงบนิ่งที่ทำให้เขาอยากค้นหา ตอนเขาพูดโม้เรื่องโปรเจกต์ใหญ่ เราแค่ยิ้มแล้วพูดว่า คุณคงทุ่มมากโขเลยสินะคะ แค่นั้นแหละเขาก็จะเงียบแล้วเริ่มเล่าแบบจริงใจขึ้นเฉยเลย เหมือนโดนตัดพลังโม้ เรียกได้ว่าพูดประโยคเดียวตัดพลังโม้เขาได้ทั้งยวง เหตุผลทางจิตวิทยา ผู้หญิงเลอค่ารู้ว่าคำพูดไม่จำเป็นต้องเยอะ แต่ต้องแม่น ผู้ชายส่วนใหญ่ถูกฝึกมาให้แสดงความสามารถโชว์ power ถ้าเจอคนที่ฟังอย่างลึกซึ้งเขาจะรู้สึกเป็นที่ยอมรับและอยากพิสูจน์ตัวเองในเชิงคุณค่า มากกว่าแค่ภาพลักษณ์ 3. เธอหายไป ในจังหวะที่เขากำลังติดใจ เธอเข้าใจหลักของการ หาย อย่างเหนือชั้นไม่ใช่เพื่อเชิดใส่แต่เพื่อให้เขาได้มีช่องว่างคิดถึง และรู้ว่าเธอมีค่าพอที่ใครก็แทนไม่ได้ เมื่อคุณและเขาเพิ่งแชทกันสนุกสนุกแล้วคุณบอก ขอตัวไปอาบน้ำแต่ไม่ได้กลับมาออนไลน์อีกเลยทั้งคืน วันรุ่งขึ้นจะเห็นเขาทักมาทีๆว่า เมื่อคืนหลับดีไหม พร้อมอิโมจิหน้าเศร้า เอ้ากระวนกระวายอะไรเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะคุณแชทอยู่ดีๆหายไปเฉยเขายิ่งร้อนรนอยากรู้จักว่าคุณหายไปไหน เหตุผลทางจิตวิทยา คุณสร้าง ความไม่แน่นอน และใช้มันเป็นอาวุธ เพราะสมองคนหลั่งโดพามีนมากที่สุดไม่ใช่ตอนได้ของขวัญแต่ตอนลุ้นว่าจะได้ไหม ความไม่แน่นอนกระตุ้นให้เขาคิดถึง และวนเวียนกับภาพของคุณในหัวนั่นเอง 4. เธอไม่สนใจแข่งขันกับใคร เพราะเธอเป็นสนามแข่งเอง ผู้หญิงเลอค่าไม่จำเป็นต้องแย่งความสนใจจากใคร เพราะเมื่อเธอเดินเข้ามาเธอคือจุดศูนย์กลางโดยธรรมชาติ เป็นพลังที่ทำให้ใครๆก็อยากเอาชนะใจเธอ เหตุการณ์สมมุติของสาวทรงเสน่ห์คนหนึ่ง วันนั้นมีสาวๆล้อมเขาผู้ชายที่เธอหมายปองเต็มโต๊ะแต่เธอแค่เดินผ่านเฉยๆโดยไม่ได้สนใจเขาแล้วหันไปยิ้มให้บาริสต้าแทน ผู้ชายคนนั้นกลับเดินตามเธอออกมาถามว่า คุณมาคนเดียวเหรอครับ อุ๊ยนั่นใครเรียกใครก่อนนะ เพราะเธอไม่ได้รุมแย่งเทความสนใจให้เขาเหมือนผู้หญิงเหล่านั้นนั่นแหละมันทำให้เธอดูน่าทึ่ง และเขาจะกลับเป็นฝ่ายวิ่งตามเธอเอง เหตุผลทางจิตวิทยา ผู้หญิงเลอค่าไม่ลดเกรดตัวเองเพื่อชิงความสนใจจากใคร คือผู้หญิงที่ไม่เข้าเกม แย่งผู้ชาย จะถูกมองว่าเป็นรางวัลใหญ่เพราะเธอดูเหมือน อยู่เหนือเกม ผู้ชายจึงอยากพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรกับเธอ 5. เธอรู้ทันเขาโดยไม่ต้องให้เขาพูด เธออ่านพลังอ่านแววตาและสังเกตพฤติกรรมได้อย่างแยบยลพอเขาคิดจะเล่นเกมเธอกลับเดาได้หมดแต่เลือกจะนิ่งไว้ให้เขาติดกับดักความรู้สึกตัวเอง เขาทำเป็นยุ่งไม่ตอบแชทคุณแค่ส่งเจ้าความไปว่า ขอให้ประชุมผ่านไปด้วยดีนะ แกล้งทำเป็นคิดว่าเขาประชุม จริงๆ แล้วเขาแค่หยั่งเชิงคุณ เกมมาเกมกลับครับ แล้วเชื่อเหอะอีก10 นาทีเขาก็รีบโทรมาเฉยเลย คุณรู้ได้ไงว่าผมประชุมอยู่ ความจริงแล้วไม่ได้รู้หรอกคุณก็แค่ใช้การคาดเดาเพราะคุณอ่านเกมเขาออก เหตุผลทางจิตวิทยา เธอไม่ไปเล่นตามเกมแต่สะท้อนความเป็นจริงให้เขาเห็น เพราะเมื่อคนรู้สึกว่ามีคนอ่านเขาออก โดยไม่ต้องอธิบายสมองเขาจะเชื่อมโยงกับเธอคนนั้น และความปลอดภัย เพราะเธอมีความฉลาด เขาจะเคารพเธอแบบลึกๆ และกลัวเสียเธอจึงต้องปลอดภัยไว้ก่อนจะได้ไม่เสียคุณไป 6. เธอชมเขาแค่ครั้งเดียวแต่เขาจำไปตลอดชีวิต ผู้หญิงเลอค่ารู้ว่าคำชม ถ้าใช้ถูกจังหวะมันคืออาวุธลับที่ทำให้ผู้ชายอยากดีขึ้น แบบไม่รู้ตัว เธอไม่ชมพร่ำเพรื่อแต่ชมในจุดที่ไม่มีใครมองเห็นเขา เช่น วันนั้นฝนตกเราลืมร่มไว้ในร้านเขาวิ่งกลับไปเอาให้จนเปียกหมดทั้งตัว เราแค่บอกว่า คุณเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอเลยนะ หลังจากนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดเขาจะเป็นคนลุกก่อนเดินไปช่วยยกของวิ่งหายอมลำบากให้เราเสมอ ชมทีเดียวติดยันชาติหน้าอีกเหมือนกัน เพราะสมองคนเราเสพติด validation การที่ใครสักคนมองเห็นในสิ่งที่เราเป็น และยืนยันว่าเรามีค่า โดยเฉพาะจากคนที่ไม่ได้ให้บ่อย ผู้ชายจะรู้สึกว่าความชื่นชมของเธอมีน้ำหนัก และทำให้เขารู้ว่า แค่มีเธอมองเห็นเขาก็อยากเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิม 7. เธอทำให้เขารู้สึก ได้รับเลือก แต่ไม่แน่ใจว่าได้ครอบครองแล้วหรือยัง เธอปล่อยความสนิทความพิเศษให้เขารู้สึกว่าได้รับสิทธิ์ที่คนอื่นไม่ได้ แต่ไม่เคยพูดชัดว่าเขาเป็นคนของเธอ ความคลุมเครือนั้นทำให้เขาวิ่งไล่ไม่หยุด เวลาอยู่กับเขาคุณให้ความสนใจเต็มร้อยแต่พอเขาทักมาตอนกลางคืนคุณกลับตอบว่า ไว้คุยกันพรุ่งนี้นะคะง่วงแล้วซะงั้นแล้วก็เงียบไปเลยพอเจอกันอีกทีเขาถามว่า คุณคิดถึงผมบ้างไหม เอาใครกันแน่ที่คิดถึง นั่นเพราะคุณสนใจเขาเวลาพบกันแต่ไม่ตามไม่รอไม่เรียกร้อง เหตุผลทางจิตวิทยา คุณให้ในสิ่งที่เขาปรารถนาอย่างพอดีจนเขาเชื่อว่ามีสิทธิ แต่ยังไม่มีกรรมสิทธิ์ค่อยๆป้อนเหยื่อนั่นเอง เพราะผู้ชายจะยิ่งทุ่มเมื่อรู้สึกว่า เข้าใกล้ความสำเร็จแล้วแต่ยังไม่ 100% เพราะสมองต้องการปิดเกมต้องการความแน่ใจเธอจึงกลายเป็นสิ่งที่เขาต้องชนะให้ได้ 8. เธอแสดงเสน่ห์อันเย้ายวน แต่ไม่เคยต้องขอความรัก เธอกล้าแสดงออกในแบบผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง แต่ไม่เคยยื่นความรู้สึกให้ก่อน เธอมีเสน่ห์ในแบบที่ไม่ขอความรัก แต่เขาเองอยากมอบให้ เวลาไปกินข้าวคุณก็แค่หยิบตะเกียบให้เขาก่อนเสมอ แต่ไม่เคยแปะคำว่าแฟนไม่เคยถามว่าเราคืออะไรกัน ผ่านไป3 เดือน เขาเป็นฝ่ายขอคบเองเพราะทนความคลุมเครือไม่ไหว เธอให้ความใส่ใจเล็กน้อยโดยไม่เรียกร้อง เหตุผลทางจิตวิทยาคือ เธอรู้คุณค่าตัวเองว่า เธอไม่ต้องขอเขาจะเสนอให้เอง เพราะผู้ชายถูกฝึกให้ เป็นผู้ให้ เมื่อเจอผู้หญิงที่ไม่ร้องขอแต่ทำให้เขารู้สึกว่า อยากให้ เขาจะรู้สึกภูมิใจและผูกพันในเชิงบทบาทมากขึ้น 9. เธอทำให้เขาคิดว่า เขาคือผู้เลือก ทั้งที่เธอเป็นคนวางหมากเกม เธอเปิดทางวางคำใบ้และให้โอกาสเขาเข้ามาแต่ทั้งหมดอยู่ในแผนที่เธอสร้างไว้ เขาแค่เดินตามโดยไม่รู้ตัวว่าเธอคือผู้กำกับฉากทั้งหมด เมื่อเขาเล่าให้ฟังว่าเคยชอบผู้หญิงแบบหวานหวานคุณเลย แกล้งใส่ชุดเดรสผ้าลายดอกสีชมพูหวานแหววไปใช้วันนั้น พอเขาเริ่มชอบขึ้นมาคุณก็กลับมาใส่เบลเซอร์เหมือนเดิม แล้วเขากลับบอกว่า ชอบที่คุณเป็นตัวของตัวเอง เออชอบแบบไหนแน่จะพี่ ฮ่าฮ่าฮ่าเธอปรับลุคเบาๆ ให้ดูเข้ากับ taste เขาแล้วกลับมาเป็นตัวเอง เหตุผลทางจิตวิทยา เธอปล่อยให้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้เลือก ทั้งที่เธอเลือกเขาก่อน เพราะคนจะรู้สึกผูกพันกับสิ่งที่เขาเลือกเองโดยเฉพาะเมื่อสิ่งนั้น ตอบสนอง taste เขาอย่างประหลาดใจ ทั้งหมดนี้คือการบงการที่นุ่มนวลทำตามเขาคือการทำตามเขาให้ได้ใจแล้วก็กลับมาเป็นตัวเองยังไงสักเขาก็จะถูกสมองหลอกว่าคุณอยู่ในเกมเขา 10. เธอทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีพอ ไม่ใช่แค่คนที่เธอคุยด้วย ผู้หญิงเลอค่าไม่ต้องขอให้เขาเปลี่ยน แต่เขาจะเปลี่ยนเองเพราะเมื่ออยู่ใกล้เธอเขาจะรู้สึกว่าตัวตนเดิมอาจไม่คู่ควรกับเธอ และอยากยกระดับตัวเองขึ้นมาให้สมกับเธอ เมื่อคุณเคยหลุดปากชมว่าเขาดูใจเย็นดีเวลาอยู่กับเด็ก หลังจากนั้นเขาอาสาไปเป็นอาสาสมัครสอนหนังสือทุกเสาร์เลยจ้า ไม่รู้จะเรียกว่ารักหรือเรียกว่าล้างสมองดี แค่หลุดปากชมเขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้สมกับคำชมนั้น เหตุผลทางจิตวิทยา เธอใช้พลังของความหวังไม่ใช่แรงกดดัน เพราะสมองคนจะพยายามให้สมกับภาพลักษณ์ที่ได้รับ โดยเฉพาะถ้าภาพนั้นมาจากคนที่เขาอยาก impress คือประทับใจคุณจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจที่เขาคิดถึงเสมอ 11. เธอไม่ต้องแข่งกับใครเพราะสนามนี้ เธอคือกรรมการ ขอยกตัวอย่างสมมุติเหตุการณ์ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ โอลิเวีย เธอชอบผู้ชายคนหนึ่งมากแต่เธอไม่เคยรีบไม่เคยวิ่งแข่งกับสาวคนอื่นที่รุมจีบเขา เธอยังยิ้มยังคุมจังหวะยังมีพื้นที่ของตัวเองเต็มร้อย จนผู้ชายคนนั้นต้องค่อยๆรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมือนใครเลย แล้วสิ่งที่น่าทึ่งคือ ผู้ชายไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องรีบจีบ แต่กลับรู้สึกว่าเขาอยากถูกเลือกโดยเธอต่างหาก วิเคราะห์จิตวิทยา เพราะคนที่ไม่กลัวจะเสียผู้ชายไปคือคนที่มีพลังในความสัมพันธ์เธอไม่ยอมให้ตัวเองกลายเป็นผู้สมัครแข่งขัน แต่ยืนอยู่ในจุดที่คนอื่นต้องพยายามให้ได้ใจเธอ นี่คือสนามที่เธอสร้างเองและเธอคือกรรมการไม่ใช่นักวิ่ง มากกว่า อย่ากลัวว่าจะไม่ถูกเลือกแต่ให้เขารู้ว่า คนที่เขารอคำตอบนั่นคือเธอต่างหาก เพราะรักแท้ที่ยั่งยืนไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเลือกคนที่เห็นคุณค่าในสนามที่คุณไม่ยอมวิ่งแข่งกับใครครับ บทสรุป 11 เทคนิคที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เขาเลือกเธอ ทั้งที่จริงแล้วเธอต่างหากที่เป็นคนคุมเกม คือ 1. ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนเริ่ม 2. สร้างสถานการณ์ที่ให้เขาเป็นฝ่ายเสนอ 3. ใช้คำถามเปิดทางเลือก 4. รักษาความลึกลับนิดๆ 5. รับฟังแบบมีศิลปะ 6. ถอยเพื่อให้เขาเดินหน้า 7. ให้เขารู้สึกมีคุณค่า 8. ชมเขาแบบซ่อนกล 9. ทำให้เขารู้สึกว่าเขาดูแลคุณได้ 10. ไม่เปิดไพ่ทั้งหมดในทีเดียว และ 11. จงเป็นกรรมการตัดสินไม่ใช่ผู้ลงแข่ง สุดท้ายแล้วไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจว่า ความดึงดูดน่าท้าทาย กับการเว้นระยะของผู้หญิงมันต่างกัน ผู้หญิงที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินเข้าไป และเมื่อไหร่ควรถอยออกมาอย่างสง่างาม มักจะเป็นคนที่ผู้ชายยอมลงทุนหัวใจให้เอง แล้วคุณล่ะ เคยใช้เทคนิคไหนโดยไม่รู้ตัว หรือเคยเจอผู้หญิงแบบนี้ในชีวิตจริงไหม มาแชร์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปนี้ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunnie Quinn เพราะยังมีอีกหลายเทคนิคที่ไม่ใช่แค่เรื่องความรักความสัมพันธ์ พลังของผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเองเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวที่ทำให้ท่านตื่นรู้ และเข้าถึงแก่นแท้ของชีวิตในระดับจิตวิญญาณ ครับผมสวัสดีครับ